คือวันนี้เรามีภารกิจพิเศษนะครับว่าเราจะมางานรับรถของพี่กุยนะครับพี่อ้ำมีจองป่ะพี่
มีครับมีมีครับมีจอง
โอ้โหดู
อ๋อใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้เอาเลยไหมพี่
เอาเลยไหม
เอาเลย
เอาเลยไหม
เอาเลยไหม
เดี๋ยวเขามาจะตี
ขายอะไรมามันถึงได้รถถึงออกรถได้
ครับ
ขายยาเปล่า
ทำบ่อนครับ
ทำบ่อน
ทำบ่อนครับ
เราเลยรู้สึกว่าชาตินี้กูต้องมี
แล้ว
มาอีกหนึ่งท่านเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเลย
ใครพี่เดีย
นี่ไงคนนี้ไงเออพี่เดียครับวันนี้เขาแบบเปลี่ยนรถเป็นว่าเล่น สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่
โรงเรียนช่างชุยวิทยา
คือวันนี้เรามีภารกิจพิเศษนะครับว่าเราจะมางานรับรถของพี่กุยนะครับ วันนี้ก็แม่ออยเต็มที่
ก็ไม่คิดว่าโตขนาดนี้ยังจะต้องกลับมาใส่ วันนี้เรามาในลักษณะของหัวหน้าห้องค่ะเพราะว่าเพื่อนๆเราทำผิดกฎกันมากเลยอ่ะ
ขาสั้นอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่มันต้องก้มเข่าก้มลงไปกระโปรงต้องแตะกับพื้นอันนี้ไม่ได้ใช่ต้องจดจดชื่อไปบอกอาจารย์
ครั้งแรกเลยนะที่มาที่นี่ก็เพิ่งรู้ว่านี่มันคือโรงเรียน
โรงเรียน
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศนะครับรถเอ่อ เอส วี เจ ของพี่กุยนะครับแล้วก็
urus ด้วยใช่ไหม
urus อีกคันนะครับวันนี้เขาได้รถใหม่สองคันแล้วก็มาจัดงานที่นี่มาแสดงความยินดีกันนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับเอาซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ยมาร่วมงานกันนะครับธีมงานวันนี้ก็คือ
ชุด
ชุด
เรียนไม่ได้เรียน
แล้วเราวันนี้เรามีแฮชแท็กเป็นของขวัญนะครับของรุ่นน้องผมเองนะครับเจ้าของแฮชแท็กเราก็เอามามอบให้พี่กุยด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างสวัสดีครับพี่กุยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โหลขอชมด้วยนะพี่
ยินดีด้วยครับพี่
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน วันนี้เราอยู่กับคุณนัทด้วยวันนี้คุณนัทมาส่งรถสองคันนี้นะครับ
สองขวบก็หายไปเลย
ยังไม่
สวัสดีครับคุณนัทสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไม่
ก็วันนี้คุณนัทมาส่งรถของคันนี้เองโอ้โหสุดยอดมาก ได้ข่าวว่าคุณนัทอยากได้เก็บไว้ด้วยซ้ำนะเนี่ยคันนี้
ใช่ครับ ผมสเปคเองทุกทุก option เลยครับ
โอ้โหเห็นแล้ว
ตอนแรกรถมากำลังคิดว่าจะเปลี่ยนใจครับ
เก็บเลยไม่ขาย
ไม่ทัน
ยกไม่ทันละเจ้าของเขาเขาล็อกไปแล้ว ผมว่าความแรงเนี่ยคือไม่ต้องพูดถึงแล้วผมลองขับรถของพี่พี่เปิ้ลมาแล้วถือว่ามันโคตรดีครับ
อาจจะไม่ได้แบบแรงที่สุดนะแต่ว่าผมมองว่าคือมันมันลงตัวในเรื่องของแบบเสียงเครื่องยังมีความดิบอยู่นิดหน่อย
ครับ ใช่ใช่
ช่วงล่างแบบมีแบบมันมัน
ช่วงล่าง
ดี
ช่วงล่างไม่แข็งมากแล้วช่วงล่างดีแล้ว
ครับ และที่สำคัญดีไซน์แบบอลังการ
ใช่ครับ แล้วรถมีจำนวนจำกัดด้วย
ครับ
เพื่อนๆนะครับ สนใจลัมโบก็ไปหาคุณนัทได้
ขอบคุณครับ หาคุณต้นได้ครับ สนใจเครื่องเสียงหาคุณต้นนะครับ แล้วฟิล์มฟิล์มกันรอยด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ ช่วยกันขายนะครับช่วงนี้
ครับ
แล้ววันนี้นะครับ คนนี้ก็คลินิกนะครับ เจ้าของคลินิกใหญ่ย่านเอ่อลาดพร้าวนะครับ
ใหญ่แค่ไหน
ยังไม่มีลัมโบใช่ไหมครับ
นี่แหละครับคนนี้คนนี้เลยครับ วันนี้เขามาเนี่ยเขาจะต้องจอง
ไม่มีแลมโบแต่แม่งไปงานแลมโบทุกงานเลยรู้
เออเนี่ยขนาด
รออยู่ครับไม่เป็นไรครับ
ได้ครับ
น่ารักขนาดไหนดูครับคุณไม่มีแลมโบแต่
ครับ ใช่แต่ก็ยังกล้ามา
ไม่ใช่กล้ามาเขาก็ให้เขาคุณมา
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
มาได้ตลอดครับยินดีครับ
ยินดีจะไปแวะไปกินข้าวข้าว
ข้าวฟรี
กลางวันจะไป
อะไรแบบนี้
กินน้ำมะพร้าวกินอะไรคุณไป
เขายินดี
ประจำอยู่แล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับ พี่รู้ได้ยังไง
ก็เห็นอยู่ประจำ
ไม่พี่ไปกับผม
เฮ้ยพี่เป็นลูกค้า
อ๋อเหรอ
ไม่หรอกคันต่อไปนะ
ครับครับคันต่อไปครับ ว่าว่าอยากส่วนตัวอยากจะรอดูตัวไฮบริด
อ่า
ว่าเอ่อแต่ไม่ใช่ V วี สิบสอง นะตัว V แต่มันยังไม่ชัวร์ใช่ไหมครับว่ามันจะ สิบ หรือ แปด อะไรเงี้ย
น่าจะเป็นสิบครับ
น่าจะเป็น สิบ เหมือนเดิม แล้วก็พ่วงกับไฮบริดมาด้วย
ใช่ครับ
แต่หน้าตาอะไรตอนนี้ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลยครับ
คุณนัทกระซิบกระซิบหน่อยมามาเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
น่าจะประมาณ สองพันยี่สิบสี่เลยครับ
สองพันยี่สิบสี่
อันนี้คือโฉมหลังจาก Evo
สมลงจาก
ใช่หลังจาก
ไม่ใช่อเวนนะครับอเวนอาจจะก่อนสักปีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณปีนึง
งั้นเดี๋ยวเราต้อง
รอชมรอชม
โฉมนั้นแหละโฉมนั้นแหละ
ใช่ถ้าถ้ายังถ้าผมยังอยู่
เดี๋ยวแอบแม่ออยไปรูด
ไปรูดอะไร
รูดจอง
รูดจองเลยเหรอ ไม่ออยนะตามนี้ครับ
ได้ครับ โอเคงั้นขอบคุณคุณนัทนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ไปส่วนคุณไปกับผมต่อ
ครับ โอเคไป
มานี่นะครับ วันนี้เราอยู่กับแม่บ้านอีกหนึ่งท่าน
สวัสดีค่ะ
คนนี้คือไม่ต้องถามนะว่าคนนี้คือใครคนเนี้ยก็คือ
ใครก็ไม่รู้
ไม่ใครก็ไม่รู้
แองจี้แองเจลิน่า
จะเห็นบ่อยๆเอ่อตามงานรับรถ เพราะเขาอาจจะเป็นเหมือนพิตตี้
โอ้ย
เขาจะมาเร็วมาเร็วแล้วเขาก็จะกลับเร็ว
เขากับพี่ต้นใครกลับเร็วกว่ากัน
เขากลับเร็วก่อน
กล้าพูดเลยจริงพี่ตัวชิ่งกลับเลย
เฮ้ยไม่ใช่คือเขาก็จะมาแบบ ชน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 แล้วเขาก็
โอ้โห
กลับเลย
รู้เรื่อง
ชน ชน
คนนี้ก็จะเป็นคนหิ้วกลับ แล้วก็เอาถุงรอง
ใช่ครับใช่ใช่
ใบหนึ่งแหมแปลว่ารู้จริงนะเนี่ย
ขึ้นรถใบหนึ่ง เป็นทุกงานก็
ให้เรามาออกทำไมเนี่ยมามามาฆ่ากันเนี่ย
ไม่วันนี้วันนี้อยากให้รู้จักหลาย ๆคนนะครับ
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวจะไป ไปบุกคลินิกเขาอ่ะ
ครับผม
คลินิกเขาไม่เสร็จสักที
อืม
จะไปฉีดหน้าแล้ว
เดือนหน้าเดือนหน้า
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้สมมติปกติขายหมื่นหนึ่งขายพี่สามหมื่นอะไรเงี้ย
เอ้ยโอ้ย
เฮ้ยห้าหมื่นก็พอคนกันเองอย่าไปขายหมื่นเดียวเขาขายห้าหมื่นเออรักกันจริงรักกันจริงรักจริงต้องทำอย่างนี้
ดูสิดู
ต้องแบบนี้แหละใช่
อ่า
กูไปติดฟิล์มไปที่กูห้าแสนแน่
เดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเอาคืน ไม่หรอกไม่หรอกก็เบื่อสี่แปดแปดก็มาที่ลัมโบหน่อยนะครับ
ครับ ได้ครับแต่ยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อยังเฮออยู่
เราจะได้ไปด้วยกัน
ยังเหรอไปไปต่อกัน
ไปไปต่อครับไปต่อครับ
ให้อเล็กเป็นพิธีกร
ลำบากแล้วพี่กิวอยู่ไหนวะเนี่ยพี่กิวพี่กิวอยู่ไหน
ไปยืม นี่
พี่ตั้มบุญจูนครับ
รับจริงๆเขารับรถวันนี้นะครับสวัสดีครับพี่ตั้ม
ตั้มบุญจูนครับ สวัสดีครับพี่จูน
สวัสดีครับ
น้องโตมี่
ครับผม
อันนี้คือจริงๆเพิ่งรับรถวันนี้
เมื่อเช้าเมื่อเช้าครับ
เมื่อเช้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่ตั้มเนี่ยผมจะไปถ่ายแบบพิเศษเลยว่าพี่ตั้มเนี่ย
ครับขอบคุณมากครับพี่ต้น
ทำอะไรมาแล้ว แบบขายอะไรมามันถึงได้รถถึงออกรถได้
โอ้ครับ
ขายยาเปล่า
ทำบ่อนครับ
ทำ
ทำบ่อนครับ ทำบ่อนเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
แล้วพี่ไปตัดออกนะให้เหลือแค่คำว่าทำบ่อนเออ
เออนั่นแหละ
โดนดราม่าแน่มึง ปีกใหม่เสริมไส้
Huracan อาร์ ดับเบิลยู ดี สีเขียว
เขียวอ่า
เขียวแบบสดกว่าเขียวของผมอ่ะ
อ่าคล้ายๆของพี่ต้นอ่าแต่ผมขับสอง
อ่าแต่ว่าเดี๋ยว ผมจะไปรีวิวให้ถึงถึงบ้านเลย
โอ้น่ารักมากเลยครับครับ
ครับ
ว่าพี่ตั้มทำอะไรถึงได้รถคันนี้
ขอบคุณมากครับ ได้ครับ
รอนานเหมือนกันนะเนี่ยคันนี้
ได้ครับ ครับครับรอนาน
รอลุ้นกันนานเลยนะพี่
ครับพี่ต้นได้ก่อนผมนานมาก
<laughs> นาน
ครับ
จริงๆเราเราไปดูไล่ๆกันนะ
พร้อมกันเลย
วันเดียวกันเลย
วันเดียวกันเลย
จองพร้อมวันวันเดียวกันเลยครับ
อ่าแต่บังเอิญรถผมมันมาเร็ว
ครับครับ
มาเร็วกว่าเยอะเลย
ก็มันมาตั้งแต่พี่ไปดูแล้ว
เออ เขาเล็งไว้แล้ว
ไปดูปุ๊บก็คือมาแล้ว
ก็เดี๋ยวไปดูรถพี่ตั้มกันอีกที
ได้ครับยินดีเลยครับได้ครับ
ครับผม ไปไปดูอันอื่นต่อ
ได้แล้วครับ
ไปครับ
ครับ
ไล่ดู
เราเรามีพี่อีกท่านหนึ่งอะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เทพสวัสดีครับเบล
สัมภาษณ์เรื่องอะไรครับ
เจอคุณนัทอีกแล้ว
เลียวเลียว
นี่คือพี่เบลเซฟเฮาส์ครับ
ครับพี่เบลเซฟเฮาส์ครับเพิ่งรับ
สวัสดีครับ
ซึ่ง
รถไปเหมือนกัน
ใช่ อี โวขับสี่สีส้มแดงส้มส้ม
ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวจำไว้เรานัดกันนะพี่ไปถ่ายให้พี่
ได้ครับ ได้นะครับจะไปถ่ายครับ
ได้ เดี๋ยวไปถ่ายให้พี่เบลด้วยว่าพี่เบลทำอะไรอยู่แล้วก็อีกท่านนะครับพี่เทพสวัสดีอีกรอบนะครับพี่เทพพี่เทพก็
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เทพเอาตัวห้าสิบปีมาเหรอครับพี่
ใช่ครับ
Aventador ห้าสิบปีนะครับคันนี้มีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคันในโลกใช่ไหมครับพี่หนึ่งแน่
สองร้อย
สองร้อย
เป็นคูเป้ร้อยหนึ่งเป็น roadster ร้อยหนึ่ง
อ๋อโอเค
อย่างละร้อย
หายากมากครับมีแค่อย่างละร้อยคัน
ทั่วโลก
ทั่วโลกนะครับของพี่เทพก็หนึ่งในร้อยคันนั้น
ใช่
หายากมากสีเหลืองสวยมาก
ประมาณนั้น
ขอบคุณนะครับ
วัน ขอบขอบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปเลยไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณนี่
เรียวเรียวพี่
เลียวจริงๆเลย ไป
สวัสดีครับคุณยอดครับ สวัสดีครับคุณยอดสบายดีไหมครับวันนี้สบายดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่กล้องนะครับ
นี่พี่ยอดนะครับนี่พี่ยอด
รายการคาซ่านะครับขอขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ
อันนี้คือต้นคาซ่านะครับผมอเล็กซ์นะครับเอานี่นี่มีอ๋อมีมีเรียกภรรยามานะครับ วันนี้พี่ยอดเอาอะไรมาครับผม
วันนี้
ขี่
เดี๋ยวมันไม่เท่
อ่า
วันนี้เอา Gallardo มาครับ
Gallardo พี่ยอดมีตัว Superleggera ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็น
เป็น
Performante
Performante lightweight เปิดประทุนได้ feeling เป็นไงพี่
ดิบดิบเถื่อน
ดูดันดูดัน
แล้วภรรยา
ภรรยา
เวลาเวลาภรรยานั่งชอบ
ชอบมากด้วย
อันนี้คันนี้จริงๆแล้วภรรยาชอบค่ะ
อ๋อชอบเหรอ
แสดงว่าเป็นคนบอกให้ซื้ออนุมัติ
เขาชอบเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบสไตล์แบบโหดโหดแบบตุบตับตุบตับตุบตับรุนแรงรุนแรงอ่าแบบ
ชอบดิบดิบ
ชอบดิบดิบเถื่อน
มัดเชือกอะไรเงี้ย
แบบเนี้ย
จุดเทียนอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย
จะถามว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่าเพื่อจะได้แบบให้ทางบ้านได้รู้จักกันหน่อย
อ่าตอนนี้นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับเสริมความงามนะคะมีคลินิกเสริมความงามนะคะชื่อว่าธมิตาคลินิกค่ะตอนนี้เปิดอยู่ที่สองสาขานะคะอยู่สาขาอินเด็กพระรามสองนะคะในห้างอินเด็กแล้วก็สาขาที่สองอยู่สาขาราชพฤกษ์ตลิ่งชันค่ะ
นี่ไงเขาทำงานมีคลินิกเปิดเป็นคลินิกนะครับ
ใช่ครับ
ได้แลมโบขับ
ทำคลินิกเสริมความงามแต่ชอบรถดิบ
ๆก็เหมือนคนเนี้ยคนนี้ก็เหมือนกัน มีคลินิกเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนมีธุรกิจตั้งใจทำงานนะครับจะได้ขับแลมโบกัน
เย่
งั้นก็วันนี้ขอบคุณก่อน
ขอบคุณ
ยอดก่อน
ขอบคุณครับ
ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันไปไปเดี๋ยวเราไปพาไปรู้จัก
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับหลายๆท่าน
จากรายการคา
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ออกกล้องนะครับ
นี่ครับสัมภาษณ์พี่ต้น
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณกิตสวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับ
กิตนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ทำอะไรพี่
ไม่ครับไม่
ทำอะไรพี่ทำอะไรทำอะไรพี่สวัสดีครับพี่ต้นสวัสดีครับ
เราจะสัมภาษณ์ว่าคุณขับรถอะไรบ้างมีอะไรบ้างนั่นแหละ อันนี้เอาให้กิตก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
กิตอะไร เขามีฉายา กิตกิตออโซป่ะ
กิตออโซกิตออโซ
ครับมีหลายรุ่นมาก
กิตออโซใช่
จะต้องขอไปรีวิวสักที
ต้องต้องทำเป็นรายการมาเลยอะว่ามีเขามีรถรุ่นไหนบ้าง
โอ้ย
รถเยอะมาก
แล้วพี่
ใช่ กะเพราข้าวผัดอะไรอย่างนี้เลย
มีสองคันตอนนี้ขับหลักๆสองคันมี อี โว เจ็ดสองศูนย์
คือเป็นยังไงบ้าง
ชอบมันเหมือนเรามีผู้หญิงสองคนให้เลือกแต่ถ้าชีวิตจริงเราไม่สามารถคบผู้หญิงสองคนได้ ผมเลยรู้สึกว่าเราก็ไประบายที่รถเลย อีโวจะรู้สึกนุ่ม
เดี๋ยวนะคือคุณมีเพศสัมพันธ์กับรถ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอครับขอโทษครับ
ความรู้สึกความชอบความไว
ความไวความแรง
อย่างเจ็ดสองศูนย์เนี่ยถ้าเกิดระยะความเร็วระยะไกลเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะรู้สึกนิ่มตอนปลายแต่ว่า อี โว มันจะเหมือนแรงตอนเปิด
แรงตอนเปิด
มันจะคนละ feel
คนละ feel
เหมือนผู้หญิงเคยเคยนอกใจแฟนไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ก็เลยไม่เข้าใจผมก็ไม่เคย
อ้าวเคยดิเคยไม่เคย
นู่นไงนู่นไงดู
เรียบร้อยเดี๋ยวงานเข้านะครับ
เขาเป็นใครครับนี่
ในของต้นหันไปไหน
เขาเป็นใครครับ
ไม่ได้ครับ
เออนั่นแหละ
ใครฮะเขา
หลอนมากครับ
ไม่รู้
คุณหน้าอยู่แต่จำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆแต่ชอบคันไหนมากกว่ากันอ่า
เฮ้ยคุณนัดมานะ
อยู่งานละโม
เรโซมา
มานะมานะ
ชอบ อี โว รัก อี โว มาก
ตากล้องเขาก็
รัก อี โว มาก
แล้วแล้วแล้ววันหนึ่งถ้าอาทิตย์หน้าไปงานแมคลาเรนจะตอบว่า
คุณนัทยังอยู่ไหม
คุณนัทไม่ไปงานไม่เคยรอ
อ๋อแต่ว่ามันจะมีความต่างอย่างที่คุณกิตบอกนั่นแหละ
จริงๆจริงๆคนละอารมณ์คนละ
แลมโบมันจะโวยวาย
ถามว่าผม
ต้นๆมันจะแรง
แต่สิ่งที่ผมยังไม่เคยขับเลยคือเฟอร์รารี่ไม่เคยสัมผัสเลยพี่ต้นว่าเป็นไง
เฟอร์รารี่ก็อารมณ์เบาหน่อยรถมันจะเบาหน่อยเครื่องมันน้ำหนักรถมันจะเบาลงมานิดนึงเพราะเครื่องมัน วี แปด
บ้างผู้หญิงตัวเล็กอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่มันก็จะนี่ไงคนนี้ขับ
มันมันมันเป็นเหมือนผู้หญิงตัวเล็กแต่แรงเยอะนะ
เฮ้ย
เออผมให้นิยามเลยมันอึดถึกทนด้วย
อึดถึกทน
แต่ถ้าคนอื่นมองเนี่ยมันจะมองเป็นผู้หญิงที่เปราะบาง
อ๋อคนละรูปแบบ
ด้วย shape ของเขาด้วยอะไรของเขาแต่ถ้าคุณลองเหยียบมันลงไปเนี่ยถ้าคนเอาไม่อยู่ก็คือเอาไม่อยู่เลย
เหมือนผู้หญิง
ลงคลองไปเลย
บ่อยนะเนี่ย
เกินต้าน
คือเขารู้เขารู้เขารู้
ยังไม่เคยลงคลอง
ดิ้นยังไง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เราช่องรถใช่ไหมครับ
ช่องรถช่องรถช่องรถ
แต่วันนี้อยากจะให้คุยเกี่ยวกับเรื่องรถแล้วกัน
ครับ
สนุก
จริงก็
กับคนใช้รถไง
ชอบรถเอาเอาง่ายๆเลยเป็นคนที่ชอบรถมากก็คือหมายความว่าถ้ามีโอกาสหนึ่งชีวิตก็อยากสัมผัสทุกคัน
ทุกรุ่น
แต่ตังค์ไม่พอ
ที่เราไม่มีเงินอ่ะเคยไปที่ผับ
เออ
แล้วเห็นแบบ
สาวๆเยอะ
สาวๆเยอะแล้วมีคนขับซุปเปอร์คาร์หรือสปอร์ตจอดหน้าผับ
คือเราไปขอเบอร์สาวคนนั้น
มันเข้าเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยขอเบอร์สาวคนนั้น
เขาเลยเนี่ย
เฮ้ยจริงจริงจริง
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
แม่งไม่ให้เบอร์เรา
อ่า
วันนั้นเจ้าหน้าตัวนั้นเขาสวยมากแล้วเขาไม่ให้เบอร์ใครเลยแล้วผู้ชายคนนั้นก็ไปขอเบอร์นะแต่เขาไม่ให้แต่พอเดินออกมาผู้หญิงคนนั้นเห็นผู้ชายคนนั้นขับรถอ่ะ
รถอะไรครับ
ซุปเปอร์คาร์ lamborghini
จอดหน้าผับไง
เอออยู่ดีๆกลับด้วยกันเฉยเลย
รอ
เรารู้สึกว่าชาตินี้กูต้องมีซุปเปอร์คาร์
แล้ว แล้วคุณรู้ไหมผู้ชายคนนั้นคือใคร
ใครครับ
คนนี้เลยครับคุณต้นคาซ่าของเรานี่เองครับผม lamborghini
ก็เพิ่งจะมีรถ
ที่ออยอยู่ไหมวะ
ว่าแล้วใช่รถสีอะไรนะฮะรถสีอะไรนะฮะเขียวครับใช่คันนั้นแหละ
อ้าวสีเขียวด้วย
ที่ลากผู้หญิงกลับไปแล้วไม่ไม่ไม่ใช่ภรรยาพี่ด้วยผม
นั่นไงอันนี้ห้ามตัดออก
หาเรื่อง
อันนี้เขาแย่เล่น
ไม่เขาพูดจริง
โอเคครับก็ถ้ามีโอกาสไหมนะเขาเรียกอะไรขับรถมันๆด้วยกันแลกเปลี่ยนความคิดเรื่องรถกัน
ต้องบอกว่าวันนั้นถึงวันนี้ทำให้เราอยากมีรถแล้วเรามีได้
มีได้
นี่แหละ
อยากมีอีกนะแต่เงินไม่พอละหมดตูนแล้ว
ก็ต้องหาใหม่
ใช่ครับ
ต้องหาใหม่
ใช่ครับ
หาอะไรใหม่
หารถใหม่
โอเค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 รอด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 หัวไวนะเนี่ย
ครับผมได้แล้วเดี๋ยวไปบุกบ้านพี่กิต
มาก
ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มาอีกหนึ่งท่านเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเลย
ใครพี่เดีย
นี่ไงคนนี้ไงเออพี่เดียครับวันนี้เขาแบบเปลี่ยนรถเป็นว่าเล่น
ใช่
ครับเขาแบบมีประมาณหกเจ็ดคัน
ครับ
เดือนละครั้งเดือนละคัน
ผมไม่ขนาดนั้นพี่
ล่าสุดก็เอ่อ เอส ที โอ
ใช่ครับ
เอฟ แปด นะครับ
ครับ
แต่เจอกันอีกทีก็ปีหน้าเลยไหม
พยายามจะให้ได้ เอฟ แปด ปีนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ เอ ที โอ ปีหน้ามาแน่นอนครับผม
ไม่มาก็นั่นแหละเลนาโซ่อยู่ตรงนี้
ไม่มาเลยโซ่ที่ต้องลงทงต่อว่านะครับ <laughs> ยังไงมีเซอร์ไพรส์ในวันเกิดกะว่า เอ ที โอ รับรถวันเกิดวันเดียวกันเลยครับหวังขวาเป็นคนไม่เช่นนั้น
ปีนี้ดีกว่ายอดขายเท่าไหร่ดี
ปีนี้ยอดขายครับยอดขายตอนนี้ปีนี้ก็ถือว่าถล่มทลายอยู่ครับไปได้อยู่ครับก็น่าจะประมาณเกินห้าเกินห้าร้อยล้าน
เดียใช้เวลาประมาณปีกว่า
ใช้เวลาปีกว่าครับ
ในการสร้างตัวนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ต้องมีกำลังใจในการ
ฝากกำลังใจทุกคนด้วยนะครับใครที่ยอมแพ้หรือยังมีอุปสรรคอย่างน้อยก็ให้มองว่าอุปสรรคเป็นสิ่งที่เราต้องฝ่าไปให้ได้ครับไม่มีมนุษย์เราอะไรที่ทำไม่ได้ผมมาเชื่อมั่นเลยว่าทุกคนทำได้ครับผมผมมีวันนี้ได้จากคนที่ไม่มีอะไรเลยเริ่มจากศูนย์
นี่
ผมทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนครับผม
สุดยอด
สุดยอด
โอ้โหนึกว่าพี่ตูนมา
คือครั้งนึงเนี่ยคือเขาเขาพูดเลยนะว่าบัตรเครดิตเนี่ยเขาต้องวนจ่าย
ครั้งหนึ่งเคยเคยบัตรเครดิตวนจ่ายถึงเคยเป็นหนี้ถึงประมาณเกือบหกห้าหกล้านแล้วบัตรเครดิต และคิดว่าไม่คงไม่มีปัญญาไปไปสามารถไปใช้ใช้นี้ได้
แต่อยู่ดีๆวันหนึ่งนี่เขาเขาพอเขามาเนี่ยเขา รถมาเดือนละคันเดือนละคันเลยนะ
<laughs> มันก็เป็นความฝันแต่ว่าเด็กครับว่าที่เราอยากอยากมีซุปเปอร์คาร์สักคันหนึ่ง จริงๆใฝ่ฝันแค่มีซุปเปอร์คาร์สักคันหนึ่งพอแล้วมีลัมโบคันหนึ่งแล้ว แต่ถือว่ามามาก็ค่อนข้าง
แค่นี้
เกินฝันแล้ว
ฝันแล้วนะ
ก็เลยเอาก็เลยเอามันทุกรุ่นเลย
อนาคตจะเป็นอะไรไปก็คือถือว่ากำไรชีวิตครับผม
ใช่ไหมครับ
โอเค
ขอบคุณพี่เดียมากครับ
ขอบคุณมาก
ครับพี่
ขอบคุณมากครับ
มาเจอกับ พี่อ้ำนะครับสวัสดีครับพี่อ้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กะลิกะลำบงเกปลโบเล็กปลปริง
สเบงบองประดังประดา
อ่า อ่าอ่าปุลปุลไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฉลย แต่ว่าวันนี้พวกเราเนี่ยมาร่วมงานรับรถของพี่กุย
ครับผม
อ่าแล้วก็จัดงานโดยเลนาโซนะฮะ
ใช่ใหญ่มาก
แล้วก็ สนุกมากครับวันนี้เนี่ยคำแปล
ฮะ
ที่เรา
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ไม่เมื่อกี้แค่สวัสดีเฉย
เอาเหรอ
ไม่ต้องเราคณะตลกปะเนี่ยไม่ใช่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดออกครับเมื่อกี้ เอาไป สวัสดีพี่อ้ำครับสวัสดีพี่อ้ำครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่อ้ำครับวันนี้เรามาในธีมชุดนักเรียนนะครับอันนี้นักเรียนโรงเรียนอะไรครับพี่
อันนี้เป็นผมเป็นนักเรียนพม่า
เมียงกระบา
มังกะลาเบีย
อ๋อมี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 แก้วมีแก้วมีแก้ว
ไม่อันนี้คือไปนวดมาแล้วเขา
ใช่เหรอ
ปะแป้ง
ใช่เหรอ
เข้ามานะ
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ดูใน YouTube
ก็ไปมาด้วยกัน
ดูใน YouTube ดูใน YouTube ดูใน YouTube
เฮ้ยเห็นพี่อ้ำพี่อ้ำมีจองป่ะพี่
มีครับมีมีครับมีจอง
โอ้โหดู
อ๋อใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เอาเลยไหมพี่
เอาเลยไหม
เอาเลย
เอาเลยไหม
เอาเลยไหม
เดี๋ยวพม่าจะตี ครับผม
ก็
พี่เราเราถอยนิดนึงพี่เราถอยนิดนึงถอยนิดนึง
เราโดนสอยแล้ว
เราแบบเรียวๆอยู่แล้วให้รถไปเลย
ครับจองไว้ก็จองไว้จองไว้ใช่ครับ
เป็น อาร์ ดับเบิลยู หรือว่าเป็น
เป็น
ขับสี่ครับ
ขับสี่ครับขับสี่ใช่ครับขับสี่
งั้นก็ต้องขอยินดีกับพี่อ้ำอีกรอบ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณครับ
มามาประมาณเมื่อไหร่พี่
ก็เห็นเห็นทางเรเนโซแจ้งว่าประมาณสักเดือนเจ็ดนะครับ
เดือนเจ็ด
ครับ
อ๋อก็เร็วนะถือว่าเร็วนะ
ใช่ตอนตอนตอนไป fix ประมาณปลายปลายธันวาใช่ครับตอน fix ใช่ครับ
สีอะไรครับพี่
สีน้ำเงิน
เอ้ยสีน้ำเงินนี่ไม่ค่อยเห็นนะ
ยังไม่ค่อยมีแล้วก็ fix ข้างในเป็นธีมน้ำเงินหมดเลย
อ๋อเป็นน้ำเงิน
ใช่เป็นดำดำน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือว่านอก
อ๋อเหมือน ผมรู้แล้ว
น้ำเงิน
เขาอะผมรู้ว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากทางไหน
จากทางไหน
เขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบไปโพไซดอน มันคือเทพเจ้าแห่งท้องสมุทรมันมีสีน้ำเงินดังนั้นคุณอ้ำกระเทียมจึงชอบสีน้ำเงินเป็นพิเศษ
ไม่ ปกติพี่ยังไม่รู้เลยโพไซดอนมันมันมันสีนั้นเหรอ
ไม่ไม่มันคือเกี่ยวกับทะเลครับพี่มันเกี่ยวกับทะเลแล้วเราตัดออกดีกว่าตรงนี้โอเค
จริงๆไม่ต้องตัดก็ได้นะไม่ต้องตัดเลยเราเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้ว
สาระมีแค่ไหนคำว่าสีน้ำเงินแล้วก็เดือนกรกฎาคม
ใช่มีแค่นั้นเลย
สาระ
มีแค่นั้นเลย
เดี๋ยวคุยกับพี่อ้ำแล้วว่าเราจะไปบุก เขาเรียกว่า
สำนัก
สำนักพี่อ้ำ
สำนักสำนัก
ครับ
นะครับว่าพี่อ้ำทำอะไรอยู่
นี่เป็นเหมือนสำนักสงฆ์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำอะไรอยู่
สำนักแต่งรถ
สามารถที่จะมีซุปเปอร์คาร์ขับกับเขาบ้าง
ครับ
เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ
ทุกคนเนาะ
น้องๆนะครับ
ครับผม
สำหรับคนที่มีสำนักอยู่แต่ยังไม่ค่อยดังเหมือนพี่อ้ำเนี่ย
หมายถึงสำนักใบหวย
สำนักสำนักสำนักแต่งรถอะไรอย่างนี้คำคมเด็ด
ๆอาจารย์จะบอกว่าห้าห้าห้า
ใบแล้วนะครับไปเลยนะครับไปซื้อเอาเองเลย
คำคมเหรอครับของอเดียมสวิตก็ชาตินี้แน่นอนครับ
ได้ชาตินี้แน่นอนใช่ไหม
เอามามาทำชาตินี้รถออกไปจากผมเนี่ยชาตินี้แน่นอนเหมือนกันครับผม
ยังไงก็
ขอบคุณครับผม
มาที่พี่อ้ำชาตินี้แน่นอน
ชาตินี้แน่นอนครับ
ชาตินี้แน่นอน
ใช่เสร็จหรือเปล่าไม่รู้แต่ชาตินี้แหละ ครับผม
โอเคครับพี่
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
วันนี้ก็คือบรรยากาศของงานรับรถพี่กุยกับพี่เปิ้ลนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ
เป็นไงครับแม่ออยสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยเหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกรอบนึงเลยค่ะ
สนุกนะได้แต่งตัวแบบนี้นะ
คุ้มมากเลยชุดนี้
ใส่
น่าจะได้เดินงาน
อ่าใครจะเป็นเจ้าภาพรอบหน้านะฮะก็บอกบอกไปด้วยนะครับว่าธีมชุดนักเรียนนะครับเราจะได้มีอยู่แล้วนะครับ
ไม่งั้นมันจะเป็นคอลเลกชันชุดหนึ่งหนึ่งชุดทวน ใช่มีหลายมีหลายชุดละหนึ่งหนึ่งงานทวน
ก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะได้ความเพลิดเพลินกับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะไม่ได้เน้นการรีวิวรถอะไร
ค่ะ
แต่คลิปนี้ก็จะให้เห็นถึงว่าเพื่อนๆเรามารับรถมา
สนุกสนานกลมเกลียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ละคน อ่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นั่นแหละประมาณนี้
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด notification ที่ หมดลม
หมดลมพอดีนะครับ
ที่ไหนนะ
ที่คาซ่าไงครับ
โอเค
นะครับ
เพจอะไรนะคะ
CarzaaThailand ไงครับ
โอเค แล้วอย่าลืมติดตาม Instagram ของคุณต้นคาซ่า ที่ต้น underscore คาซ่านะคะ
อืมโห น่ารักมาก
อ่า
นะวันนี้แม่ออยลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ